นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณครู
โอเคทุกคนนั่งที่ได้ค่ะ อ่า ทบทวนกันหน่อย เรา รู้จักความทุจริตกับสุจริตยัง
รู้แล้วครับ
ทุจริตคือสิ่งที่ดีหรือไม่ดี
ไม่
สุจริตคือดีไหม
ดี
ไหนหนูลองยกตัวอย่าง สิ่งที่หนูทำแล้วหนูรู้สึกว่ารู้สึกว่ามันสุจริต
หนู
เอาแบบ เอาแบบไม่ต้องอยู่ในโรงเรียนนะลูก เอาในชีวิตประจำวัน บางคนบอกว่าสุจริตคือการไม่ขโมยของพ่อแม่ คือการที่มีน้ำใจกับเพื่อน อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันอ่ะลองยกตัวอย่างมาคนละหนึ่ง
ไม่ขโมยตังค์ยา หนูหนู
สำหรับสุจริต
หนูก่อน
อ่ะเริ่ม
ไม่ขโมยของคนอื่น
ไม่ขโมยของคนอื่น มีไหม
หนูแบ่ง ทำนิสัยดี
อันนี้ใส่ดีอ่ะสาม
ไม่ขโมยตังค์คนอื่นครับ
ไม่ขโมยจากคนอื่นสิ
แบ่งหมูกระทะให้เพื่อนหนู
แบ่งหมูกระทะให้เพื่อนกิน เอ้ย สุจริตเลย
เวลาไปซื้อขนมแล้วแม่ค้าเผลอไม่ขโมย
ไม่ขโมยของของแม่ค้าที่เขาเผลอใช่ลูกเลิศ
ใช่ครับ ต้องเป็นเด็กดีของครู
เป็นเด็กดี อ่า สุจริต อะไรก็แล้วแต่ที่เราทำคือความดีหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการซื่อสัตย์
รู้
โอเค ต่อไป ยกตัวอย่างความทุจริต
หนู หนู
ที่เราเคยพบเห็นมาอ่ะเริ่ม
หนู ขโมยของ
ขโมยของสอง
ทำร้ายผู้อื่น
ทำลายผู้อื่นสาม
ขโมยตังค์ครับ
ขโมยตังค์สี่
ฆ่าผู้อื่น
ฆ่าผู้อื่นโอเค
ขี้แล้วไม่ล้าง
มันทุจริตยังไง เดี๋ยวก่อน มันทุจริตยังไง
เออคนอื่นเหม็นแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวแค่นี้เป็นตัวอย่างได้นะ เพราะอะไร เพราะกฎของห้องน้ำคือถ้าเราขับถ่ายทั้งของเสียและของเหลวอะไรก็แล้วแต่ เราควรจะรับผิดชอบด้วยการราดอย่างที่ครูหมวยเคยสอนไปจำได้ไหมคะ
จำได้ครับจำได้ครับ
ความซื่อสัตย์สุจริตของเราคือเราต้องทำให้มันเราควรต้องทำตามกฎระเบียบถูกไหมลูก แต่การทำแบบนี้แล้วเราไม่ทำให้เรียบร้อย แปลว่าเรา เราสุจริตอยู่ไหม เราทำไม่ทำตามกฎ
No
การสุจริตอย่างหนึ่งคือการทำตามกฎไหนลองมองกฎหน้าห้องมาห้องกันสิ
No
ใครทำได้บ้างแล้วสักกฎ
ไม่
เออ ทำไม่ได้เลย
ต่อนั่งนมอีกแล้วนะ
นะคะ อ่ะ ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็พอได้รู้จักความทุจริตและสุจริตแล้วบ้างวันนี้
ผู้หมวยขาทีวีมันดับค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ครูจะยกตัวอย่างความสุจริตทุจริตในห้องสอบ เด็กๆเคยเห็นความทุจริตในห้องสอบไหม
เคยครับ
เคยค่ะ เกิดขึ้นจากใคร
พวกเรา
อ้าว พวกเราทำอะไร
อยากให้ทำงาน
ลอกข้อสอบกัน
แอบดูของเพื่อน
ลอก ลอกการบ้านเพื่อนทุจริตเปล่า
ทุจริตครับแอบดูของเพื่อนทุจริตเหมือนกันนะข้อสอบ
เออ ไปเปิดกระเป๋าเพื่อนดูโดยไม่รับอนุญาตทุจริตไหม
ทุจริ
เออเปิดตังกระเป๋าครูหมวยทุจริตไหม
ใจ
เอออย่าหาทำนะคะ
กูอยากเล่นเกม
ครูมีเกมครูมีเกมอ่ะอยากเล่นเกมเออ เกมสามวิ ตอบคำถามสามวินาทียืนเข้าแถวเลยค่ะเด็กๆลองดูก่อนลองดูก่อนนะ ว่ามีคำว่าอะไรบ้างเดี๋ยวครูจะปิดหน้าจอ
ไว้ไว้ขอขอ
หัวข้อเกมแรกหัวข้อเกมแรกบอกสิ่งที่เราไม่ควรทำในห้องสอบสิ่งที่เราไม่ควรทำในห้องสอบครูหมวยมีเวลาให้หนึ่งนาทีใครตอบเสร็จแล้วตด ตดไปเรื่อยๆ
สามวิใช่ไหมครู หนึ่งนาที
ใช่ใช่ใช่วนกันไปวนกันมาแล้วครูจะรู้ว่าพวกเรา
หนึ่งคนคนละหนึ่งนาทีใช่ไหมครู
ใช่พวกเราเป็นทีมไม่ใช่พวกเราเป็นพวกเราตอบให้ไวที่สุด
อาจจะครูพูดสามวิไปแล้ว
และห้ามซ้ำกัน
อ๋อให้ได้เยอะๆถ้าซ้ำก็คือไม่ได้คะแนน
ห้ามซ้ำกัน ซ้ำก็คือไม่ได้
ก็คือต้องเริ่มใหม่
ใช่คะแนนตัวต่อตัวเลยนะไอเข้าใจเกมนี้ไหมคะ
เข้าใจ
โอเคเข้าแถวเรียบร้อยเข้าแถวก่อนเข้าแถวก่อน
ค่ะ แค่ในห้องสอบ
สิ่งที่ไม่ควรทำในห้องสอบ สามสองหนึ่ง
เออไม่ลองเพื่อนครับ
ไป
อ่านหนังสือเสียงดังครับ
อ่ะ
ไม่แอบดูข้อสอบของคนอื่น
ไป
เดี๋ยวมันเหมือนลอกเลยนะ เออ ไม่แอบดูกับลอกมันอันเดียวกันนะ
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
อะไรดีอะ มันลอกขโมยเออ
เออ
ไม่ขโมยของของคนอื่น
ในห้องสอบนะ
ไม่เอาเหรอ
ได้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 ไปเลยไปเลย
ก็ขโมยเอออยากคำตอบ
ไม่ถามเพื่อน
ไม่ถามเพื่อนไป อ่าไม่เขาก็ดิ่งด้วย
ไม่เอา
อ้าวเอาไม่ไม่
ไม่เอากระดาษของเพื่อน
ไม่เอากระดาษของเพื่อนเก่งมาก ในห้องสอบเราควรเตรียมของให้พร้อมโดยที่เราไม่ต้องยืมของเพื่อนไหมลูก เพราะปกติสนามสอบใหญ่ๆนะลูกเวลาเราจะสอบอะไรก็แล้วแต่เขาจะไม่มีการยืมอุปกรณ์เลยเพราะถ้ายืมปุ๊บจบ
ไป
เราควรไหม
อ๋อนึกว่าเป็นเรื่องข้อสอบใช่ไหม
เราควรแก้ไขเรื่องนี้ยังไง พร้อมไหม
ไม่หรอ
อ่ะวนกลับมาทั้งหมดมา
ไม่บอกให้เพื่อนอยู่ครับ
ฮะ
ไม่บอกให้เพื่อนอยู่
ไม่บอกให้เพื่อนเลยนะลูก
ไม่บอกให้เพื่อนรู้
เพื่อนอยู่
ไม่บอกให้เพื่อนรู้โอเคได้อ้าว
ลึก
เอาใครมาเลย
เออ ห้าม อ๋อห้ามเอาโทรศัพท์มาครับ
เอาโทรศัพท์มาไป
ห้ามกินขนมครับ
เออไป
ห้ามเอาอะไร ห้ามเอา
สาม
เอา
สองหนึ่งหมด เริ่มเกมที่สอง ผลเสียของการทุจริตในการสอบพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
โอเคตอบครูแล้วกดกระดิ่งมา สามสองหนึ่งเริ่ม
ทำโทษ
ผมโทษ
โดนเรียก
โดนเรียก
กลายเป็นคนที่ไม่น่าเชื่อถือ
ไป สาม
หนึ่ง
สองหนึ่งไปอะไรนะอ้าว
แม่ป่างง งง งงเลย สามสองหนึ่ง
สองคะแนนได้
ติดเป็นนิสัย
ติดเป็นนิสัย
พ่อแม่เสียใจ
เอาไม่ใส่ใจ
ติดเป็น
ไม่ได้ใส่อ่ะซ้ำกับใคร
อ้าวทำหนู
ไม่ได้มาต่อไปซ้ำ
โดนโดน
ซ้ำสิปะ
จุดเก้า
เออไปอีกไปอีก
เร็วเร็วเร็วสาม
โดนตีได้ทำโทษทำมันต่างเลยไป
สอง ไม่มีความภาคภูมิใจในคะแนนสอบ
ถูกต้อง
เพื่อไม่ เชื่อ
ได้ไหมเพื่อนไม่ทำไมนะ
เชื่อ
ขาดความเชื่อใจใช่ไหมคะอ่ะกดกระดิ่งไปได้เลยลูกมา
ไป
ถ้าทุจริตตกขึ้นมาสอบจบไหม
ไม่จบค่ะ
ทำยังไงต่อโดนทำไม
เรียก
โดนซ้ำอะไร
สำคัญ
เออโดนอะไรลูกซ้ำชั้นเรียนอ่ะกดได้ลูกไป
หวยว่าไม่สิ
ที่เรายัง
ค่ะ
สามสอง หน่วยการเนี่ยครับ
โดนพุ่งไปกัน
เขาออกไง
โอเคโอเคเลิศเลิศ
อีเนี่ย
ไงต่อ
สาม สอ
ที่
ง
ฮะ
ตัวเรียกเดือนเรียก
ตอนนี้การการทุจริตในการสอบเมื่อกี้เรารู้แล้วใช่ไหมอ่ะขอทบทวนอีกทีนึงสิ่งที่เราควรทำควรทำเป็นบวกหรือลบ
บัว
มีอะไรบ้างที่เราควรทำในห้องสอบ
หนูรู้
ข้อหนึ่งไอ้ตั้งข้อหนึ่งเริ่ม
ไม่ควรขโมยของของคนอื่น
ไม่ในห้องสอบนะลูก
ใช่ตั้งใจทำข้อสอบตั้งใจทำข้อสอบตั้งใจทำ
สอง ตั้งใจการข้อสอบ ตั้งใจทำ
ไม่เอาเสียงดัง
ไม่เอาเสียงดัง
ไม่คุยกับเพื่อน
ไม่คุยกับเพื่อน
แล้วหนูรู้อีกอย่างหนึ่ง ไม่ใช่ดูข้อสอบ
เออ
นั่งตามเลขที่
นั่งตามเลขที่
ไม่ลอกไม่ถามเพื่อน ไม่นำผู้สอบเข้ามา
เออไม่ต้องสับเข้ามาใช่ไหมเก่งมาก
ถ้าพูดเท็จ ไม่เอา
อ่า
เขียนชื่อนามสกุลก่อนให้เรียบร้อย
ใช่ ซึ่งในใบงานนี้พวกหนูควรจะต้องเขียนชื่อนามสกุลก่อนนะคะเพราะฉะนั้นครูหมวยมีทั้งหมดเจ็ดรูปภาพมีแยกทั้งข้อควรปฏิบัติการสุจริตและข้อปฏิบัติที่ทุจริตนะคะลองอ่านและประเมินดูว่าสิ่งไหนที่เป็นลบแล้วก็คือทุจริตสิ่งไหนที่เป็นบวกก็คือสุจริตเข้าใจไหมคะ
ตอน อาจารย์ครับ
โอเค อ่ะครูให้
ครับ
อือฮึ โอเค ทำได้ไหม
ทำได้ค่ะ
โอเคเยี่ยมมากทุกคนลองทำดูลูก ไหมเคยแอบทำในห้องสอบไหมทุจริตอะ
ไม่ครับ
ไม่ครับมันดีหรือไม่ดีลูกทุจริต
ไม่ดีครับ
ไม่ดีโอเคเก่งมาก มีเพิ่มเติมจากในใบงานไหมลูกแบบข้อที่ผิดอะ ที่แบบว่า ฮะ เพิ่มได้หนูอยากเอาอะไร อันไหนที่หนูอยากให้มันมีในใบงานเอาข้อทุจริตก็ได้ลูก
เขียนชื่อก่อน เขียนชื่อก่อนไม่ได้รับกระดาษ
เออถูกต้องเก่งมากค่ะสโลชาสโลชาสโลชาลองยกตัวอย่างข้อควรปฏิบัติการสุจริตเนี่ยสุจริตในห้องสอบหน่อยลูก
ไม่แอบ ดูกระดาษคำตอบของเพื่อน
อ่า ไหนลองยกตัวอย่างข้อทุจริตสักข้อหนึ่งเร็ว ทุจริตคือบวกหรือลบ อ่า ถูกต้อง ในในในใบงานลูกในใบงาน
แอบดูในกระดาษ คำตอบของเพื่อน
เออแอบดูก็ได้คำตอบของเพื่อนทาราข้อไหนที่เราปฏิบัติอย่างสุจริตในห้องสอบลูกตอบมาข้อหนึ่ง
ห้ามถามเพื่อน
ห้ามถามเพื่อน ขอสักข้อหนึ่งที่เป็นข้อผิด ที่ไม่ดี
แอบเอาโทรศัพท์เข้าห้องสอบ
เออ